รางวัลรายการเกมโชว์ดีเด่นได้แก่ รายการหลานปู่กู้อีจู้ ผลิตโดยบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
แล้วกด สามร้อยเก้าสิบเก้า มันจะออกไหมล่ะครับคุณย่า
พาไปห้าที่อื่นตามใครเลยก็ได้ หนุ่ยไม่รู้จัก
ไม่มีที่ไป
นั่นเลยครับพอปรับตัวกับสำเนียงแบบนี้ได้ โอ้โหทนการกระทำของคุณย่าไม่ได้ถึงกับขอไปดังลูกบาสเล่นคลายเครียดสักหน่อยแล้วกัน
ภาษามองว่าอะไร
อู่นี้
อูดนั่น
เอ๊ะ อยู่อยู่บนต้นไม้นี่เหรอ ขึ้นไปเก็บมะพร้าวบนต้นไม้อะอาจารย์จะใช้วิธียังไง
ใช้เต็งใช้มือเครื่องไปเลย
โอ้โหโอ้โห เอาจริงๆเหรอเนี่ยอาจารย์ใจเย็นๆครับ เอาเข้าไป
แล้วก็ โทษค่ะ รายการนี้เป็นรายการสร้างสรรค์ค่ะปลื้มแล้วก็ดีใจจังงูนี่โอ้ยภาษาเรานี่แหละรู้ฟังคือดีใจมากๆนะคะแล้วก็ข้อขอบคุณครู ที่เล่นมาแล้วนะคะที่ ร้านปู่กู้อีจู้ถูกๆขูที่ที่ผ่านมาพร้อมกับทีมงานถึงเป็น รายการสร้างสรรค์เป็นความรักระหว่าง ในครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เราก็ต้องขอขอบคุณ ผู้มอบและผู้เชิญรางวัลด้วยนะครับคุณบุญชัยสิริโภคทรัพย์และก็หม่อมราชวงศ์แม้นนฤมาศยุคนครับต่อไปครับรางวัล รายการปกิณกะดีเด่นครับ ผู้ให้เกียรติมอบและเชิญรางวัลครับพลตรีประภาสสกุลตนาถและคุณ Nim คนึงพิมพ์พรหมกรครับ ขอเชิญประกาศรางวัลครับ
รางวัล รายการปกิณกะดีเด่น ได้แก่ รายการไทยโชว์ ผลิตโดยสถานีโทรทัศน์ทีวีไทย
ไทยโชว์
ดนไตรตรัสสารพัดในไตรภพ
โองงโงชะโองงอยจะดูโน่นดูนี่อะดูปีดูปน
หายใจเข้าพุงป่องหน้าอกจะไปยกแล้วใครป่องได้เท่าไหนเท่านั้น
แบบตักตวงความรู้ให้ได้มากที่สุดนะคะในสิ่งที่ยังไม่รู้แล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยนในสิ่งที่เรารู้แล้วให้กับเพื่อนๆ
วันนี้เราชาวบรรหาร จากสุพรรณถิ่นแดนไกล
Dia dulu ni kalau kita nak main hak sungguh sekali yang kita menyanyi lagu dak.
ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับ